นี่เหนื่อยจริงวะนี่
เดี๋ยวกินยาเลย สาใส่แมสดิ
เป็นยังไงเชื่อยัง พูดเถอะเชื่อเถอะว่ากูอะเริ่มไม่ไหวแล้วก็เตรียมตัวกัน
อ๋อคือถ้าพี่ไม่ไหวแล้วทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองใช่ไหม
เออ
<laughs>
ที่รีบมาย้ายจัดแจงเพราะอะไร
สวัสดีค่ะ
ว่าอายแน่รู้อ่ะ
พรเทพ เป็นยังไงคะ ปีใหม่ใช่ไหมสงกรานต์นะ
สงกรานต์ปีใหม่รับโควิดหน่อยครับ
องศา
องศาดูแต่ตูนครับผู้รอดผู้รอดชีวิต
ลายหนึ่ง
หนึ่งเดียว
<laughs> หนึ่งเดียวนะหนึ่งเดียวที่ไม่
หนึ่งเดียว
ขึ้นขีดเดียว
หนึ่งเดียวในแก๊งสองขีด
ไหนไกลลงยังไงไหนดูซิอาโหลจ้าเอ๋อ่าโอเค ลำบากกว่าเพื่อนเลยต้องใส่แมสนอน มาสันทนาการถ้าเด็กๆอ้อมมาเราต้องใส่แมสกันทุกคนนะคะ นี่เป็นยังไงล่ะ ต้นปาล์มพ่อ
อืม
ห้อยไปด้วย ทุกสิ่งอย่าง
ขอร้องนะ
ฮะ
กระดูกอย่าโยน
หมดขึ้น
เออกัดคอ
ไหมซีอิ๊วเบาะทุกคนแล้วซิ่วหมีทุ่งค้างเต็นท์หนองเมซิ่วไปไว้แหละทุ่งนึงของพิชิตทุ่งนึงของไก่หลงทุ่งนึงนี่ แล้วตรงที่อาบน้ำ
อิ่มแล้ว
กินไม่ลงอ่ะ
เออ
กินไม่ได้จริงๆหนองเม
แม่เขาเป็นตอนเขาเป็นโควิดเขากินทุกวันนะ
ตอนที่มึงจะตายมึงเห็นป่ะ
เออตอนนั้นกินไม่ลงอ่ะ แบบ
อ๋อ คนนี้เชื่อเขาตัวร้อนเช็ดไถไว้นะ
ได้เอาจากลากออกมาแล้วลากน้ำมาหน่อยอ่ะ
เอาอะไรนม
บุ้ม
นมเทมมี่
กินน้ำแดงแบบอ้วนเดี๋ยวให้ไอเทมช่วยทุกตัวพ่อมัน
อืม
ไม่ทำเลยนะวันนี้
อ่านะ
นี่นี่โอ้ยลูกพี่มาส่ง
บอกให้
ไปฉีดสินค้าไป
เสบียง
นี่ก็
กินยาแล้วก็นอนนะ
ปั๊มถ้ากับโซเชียลนั่นแหละ
เขาบอกว่าถ้าไม่อยากจะเป็นมากห้ามนอนดึก
ห้ามนอนดึก แต่นอนท้อง
ตอนเช้าทีเดียว
นอนเช้าเลย
ตีห้า
นี่นะ นี่
ต้องพักผ่อนให้เยอะ